แพทย์หญิงท่านนี้นะคะได้จบจากคณะแพทยศาสตร์ค่ะจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยเกียรตินิยมอันดับ 2 ได้รับทุนในปี 2545 เลือกเส้นทางที่จะเป็นแพทย์เฉพาะทางเพราะเล็งเห็นว่าทางภาคอีสานค่ะยังขาดแคลนแพทย์เฉพาะทางจึงได้ศึกษาทางด้านนี้เดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่านะคะว่าวันนี้แพทย์หญิงชมพูนุชมีความในใจอะไรที่อยากจะมาเล่าให้ทุกท่านที่อยู่ที่นี่ได้รับฟังกันเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ กราบเรียนคุณศุภชัย คุณสงวนศรีสุทธิพงษ์ชัย
ปรบมือนะคะให้กับลูกสาวของคุณแม่สงวนศรีและคุณพ่อสุภชัยอีกหนึ่งครั้งนะคะแน่นอนค่ะว่านี่คือตัวแทนนะคะทั้ง8ท่านแต่ว่า ในโอกาสนี้นะคะ มีน้องๆท่านไหน ที่รู้สึกว่าวันนี้พกความในใจมาเยอะมากๆเลยที่อยากจะพูดกับคุณพ่อคุณแม่ ทั้งสองท่านนี้มีไหมคะ ยกมือบอกได้เลยนะคะเดี๋ยวเราส่งไมค์ไปให้ถึงที่เลย มีไหมคะ
เนี้ย ตอนที่ เป็นจังหวะที่ท่านนะคะ สองคนที่ให้หนูไปพูดคุยอะค่ะ แล้วตอนนั้นหนูแต่งตัวแบบ <laughs> มันไม่น่ากอดหน้าหอมเหมือนเด็กเด็กคนอื่นๆนะคะแต่ท่านสองคนแบบมากอดมาลูบหัวแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไม คือตอนนั้นอะแบบเราตกใจมากทำไมรู้สึกว่าเออทำไมเขาดูสูงมากแต่เขามามีความเอ็นดูเราขนาดนี้เลยหรอแล้วอย่างคือเขาให้ทุนการศึกษาเราจนอย่างเนี้ย เนยจะจบปี 4แล้วอะค่ะ
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับน้องเนยนะคะ อยากจะบอกคุณสงวนศรีและคุณสุประชัยเหลือเกินว่าเห็นแววตาน้องเมื่อสักครู่แล้วเนี่ยถ้าน้องไม่ได้เล่าถึงความประทับใจที่ท่านโอบกอดน้องในวันนั้นนะคะน้องคงอัดอั้นใจมากๆเลยเพราะว่านี่คือความประทับใจที่เขาจดจำมาจนถึงวันนี้เลยล่ะค่ะแต่ว่าวันนี้ทุกท่านคะเรามีผู้ใหญ่อีกหนึ่งท่านค่ะที่จะขึ้นมากล่าวมาพูดคุยอะไรดีๆกับเราด้านบนเวทีค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญศาสตราจารย์กิตติคุณดร.สหัสบัณฑิตกุลอดีตรองนายกรัฐมนตรีและรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศขึ้นสู่ด้านบนเวทีขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านค่ะ และอย่างเมื่อสักครู่นะคะที่ท่านศาสตราจารย์กิตติคุณดร.สหัสบัณฑิตกุลค่ะได้พูดถึงของการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากทำงานให้หนักแล้วจะเป็นประโยชน์ต่อเราในอนาคตในภายภาคหน้าสิ่งนี้ค่ะเป็นแนวทางที่ควรแก่การนำไปปฏิบัติเป็นอย่างยิ่งค่ะไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่านักเรียนทุนที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็นน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ไม่ว่าจะเป็นระดับอุดมศึกษาหรือว่าจะเป็นอาชีวศึกษาก็ดีนะคะสิ่งนี้ค่ะจากผู้ใหญ่หลากหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นทางด้านของผู้มีเกียรติหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 11 ผู้มีเกียรติหลักสูตรการปกครองในระบอบประชาธิปไตยสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ 7 สถาบันพระปกเกล้าค่ะ แขกผู้มีเกียรตินะคะจากสถาบันวิทยาการตลาดทุน จากคณะวิศวกรรมศาสตร์รุ่นที่ 10 ค่ะ แขกผู้มีเกียรติจากศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง แขกผู้มีเกียรติจากหลักสูตรเบรนการปฏิรูปธุรกิจและเครือข่ายนวัตกรรมรุ่นที่ 3 ค่ะ รวมถึงนะคะ คณะทีมวิจัยมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ และแน่นอนว่าอีกสักครู่หนึ่งนะคะ จะต้องขอเรียนเชิญค่ะศิษย์เก่านักเรียนทุนนะคะ ที่สำเร็จการศึกษาตั้งแต่ปี 2544 นักเรียนทุนที่สำเร็จการศึกษาตั้งแต่ปี 2560 ถึง 2562 นะคะ ได้เตรียมตัวนะคะที่จะถ่ายภาพร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็รวมถึงน้องๆนักเรียนทุนนะคะ ที่กำลังศึกษาในระดับอุดมศึกษา และระดับอาชีวศึกษาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดดิฉันมณัชยาผิวเผือกต้องขออภัยมาณที่นี้ และหากว่าท่านกำลังจะเดินทางกลับ ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอบคุณทุกท่านค่ะ